เดี๋ยวต้องถามก่อนคุณสาเริ่มรู้สึกตัวว่าเป็นพังผืดมีนิ้วล็อกนี่เมื่อไหร่ยังไงฮะ
จริงๆก่อนหน้านี้เคยเป็นมาก่อนแล้วแล้วก็ ค่ะแล้วก็วิธีการเมื่อก่อนเนี่ยคือดิฉันทำงาน research มันก็ต้องมีการ titrate มีอะไรเงี้ยใช้มือเป็นประจำมันก็เกิดอาการนิ้วที่ทำงานประจำเนี่ยหมอบอกว่าถ้าทำงานเป็นประจำเนี่ยมันจะเกิดอาการนี้แรกๆเนี่ยหมอจะใช้วิธีฉีดยาซึ่งการฉีดยาเนี่ยเขาจะฉีดทีละเส้น เพื่อให้รู้ว่าตรงไหนคือใช่ ซึ่งการฉีดยาตอนแรกๆเนี่ยมันต้องใช้หลายครั้งมาก นะคะแล้วก็
ฉีดเข้าไปที่นิ้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะฉีดที่นิ้วไปตามเส้นนะคะเส้นประสาทซึ่งตอนนั้นหมอจะเดาไม่ถูกอะว่าตรงไหนคือใช่
เดี๋ยวตอนที่เป็นนี่มันล็อกยังไงฮะ
คือมันจะไม่สามารถที่จะกำมือได้
ทั้งห้านิ้วเลย
แล้วก็ปวดใช่ใช่ค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือจะเหลือแค่นิ้วก้อย คือจากนั้นน่ะมันหายไปนานแล้วก็กลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งแต่คราวเนี้ยมันจะหนักกว่าเดิมตรงที่ว่า มันจะชาทั้งนิ้วละชาทั้งมือเลยห้านิ้ว
อ่าฮะ
อ่าฮะ
มีชาแล้วล็อก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แต่เป็นข้างที่ใช้งานหนัก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอีกข้างหนึ่งปกติไม่เป็น
เป็นเหมือนกันค่ะแต่ว่าอาการชาจะไม่เป็นจะเป็นแค่นิ้วล็อกที่เป็นนิ้วก้อย
เดี๋ยวเมื่อสักครู่บอกว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ
เป็นเพราะว่าการทำหมอบอกว่าเป็นเพราะเมื่อก่อนจะไปทำงานซ้ำๆปัจจุบันที่ตรวจเนี่ยหมอบอกว่าถ้าอาการมันเกิดขึ้นคราวนี้มันน่าจะเกิดจากพังผืด
ก่อนหน้าที่เป็นทำงานซ้ำๆคือทำงานวิจัย
ที่ ใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรฮะนิ้ว
ก็คือเราจะต้องมีการไตเตตหรือว่าจับสารหรือที่ต้องมีการชาร์จซึ่งการเกร็งมือหรืออะไร
เดี๋ยวผม
คุณ
ผมไม่มี
พวกเนี้ย
ต้นอาจจะไม่เข้าใจไตเตรตอาจารย์พิเชษฐ์อธิบายดีกว่านักเคมี
คือใช้นิ้วเพื่อจะบิดไอ้ก๊อกนะฮะตลอดเวลาให้น้ำมันไหลหยุดอะไรเงี้ย
ก็คือทำซ้ำๆไข เปิดปิด อ๋อก็คือจะอยู่อย่างนี้
อีกข้างหนึ่งก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขย่าขวด
อ่าอ่าฮะอ๋ออ่าอ่าอยู่ในห้องแลบ
อ่าฮะ ใช่ค่ะมันต้องมีการเช็คตัวอย่างอย่างเช่นทุกๆ15นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงซึ่งเราจะต้องใช้มือใช้อะไรตรงเนี้ยประจำแล้วก็จะมาซ้ำๆแต่ว่าการทำที่ใช้เวลานานๆเนี่ยหมอบอกว่าตรงเนี้ยมีโอกาสเป็น
ถูกไหมฮะ แต่มันก็ไม่ได้ออกแรงมากไม่ใช่เหรอฮะ มันต้องเกร็งเอาไว้นานๆนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแบบว่าต้องไขก๊อกอะไรก็ต้องเป๊ะอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วเวลามันทำงานวิจัยอ่ะมันจะต้องมีการเติมสาร ซึ่งบางช่วงเนี่ยมันจะเติมเป็นกิโล2กิโลซึ่งเราจะต้องยกขึ้นแล้วก็ขึ้นไปชาร์จพวกเนี้ยแล้วเราก็ต้องมานั่งเช็ค
อืมอืม
sampling มา titrate อะไรพวกเนี้ยค่ะคือเก็บตัวอย่างมาเช็คซึ่งมันก็จะเป็นการทำซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
แล้วก็คือจากตรงนั้นน่ะหมอก็ใช้วิธีฉีดยาซึ่ง เรามองว่าการฉีดยาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงเยอะเพราะว่าเราก็จะใช้กูรูคือ Google นี่แหละก็เข้าไป search ว่าไอยาที่ฉีดนี่คืออะไร
คืออะไร
ซึ่งเรามองแล้วมันก็คือมีผลข้างเคียงมากกว่าเราก็ไม่เอาละไม่ฉีดยาแล้วก็ใช้วิธีอื่นซึ่งหมอบอกว่าคุณอะเป็นพังผืด หมอก็จะให้ใช้ยาแก้ปวดตอนนี้ก็คือจะให้พวกซีเบกเป็นยาตัวนี้เข้ามาช่วยทาน
ซิลิเบรก
ใช่ค่ะเป็นยาแก้ปวดอย่างหนึ่งค่ะ
อืม อาจารย์ครับอาการนิ้วล็อกอย่างของคุณสาเนี่ยคือเกิดจากพฤติกรรมซ้ำๆทำเหมือนเดิมเป็นประจำ
อันนี้เกิดขึ้นได้คือทำเป็นเวลานานๆ เพราะว่านิ้วมันจะทำงานข้อมันจะทำงานตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ครับ
สังเกตดูว่า คนที่เป็นนิ้วล็อกเนี่ยนะแม่บ้านก็จะเป็นบ่อยนะ
ใช่
ในการหรือแม่ครัวอะไรเนี่ยที่หั่นผักอะไรฝอยๆอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยต้องจับมีดจับอะไรอยู่ตลอดเวลา
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับวัยไหมฮะ
พวกนี้ก็จะเป็น คะ
วัยด้วยไหมฮะ
อ๋อไม่จำเป็นนะคะอายุน้อยก็เป็นได้ถ้าทำอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา
คอมพิวเตอร์
เป็นได้
เป็นค่ะ
คอมพิวเตอร์นี่ไม่ใช่นิ้วอย่างเดียวนะคะเข้ามาถึงข้อมือเลย
อ๋ออ่าผมเห็นเด็กเล่นเกม
ฮะ
เด็กเล่นเกมคอมพิวเตอร์เนี่
อ่า
ใช่ค่ะ
ย
ฮะ
จะเป็นนิ้วล็อก
ปัจจุบันไปเป็นเยอะมากๆค่ะ
ฮะ
มันเกิดจากอะไรครับ
ก็เนื่องจากมันทำงานเยอะมันก็เกิดการที่เราเรียกว่า trauma นะฮะ
อืม
มีการบาดเจ็บเกิดขึ้น เมื่อมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นเนี่ย
อ่าฮะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอักเสบแล้วอักเสบเล่าอะไรเงี้ยร่างกายก็ซ่อมแซมโดยการสร้างพังผืดขึ้นมา
ครับ อืมอืมเพื่อมีพังผืดมันก็จะทำให้
นะฮะ มันก็จะไปห้อมล้อมบริเวณ เส้นประสาท
การขยับเคลื่อนไหวก็จะไม่คล่องตัวอ๋อเหมือนมันยึดเอาไว้
มันก็จะยาก ฮะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางรายก็นอกจากจะฉีด บางทีที่ฉีดนี่ก็ฉีดสเตียรอยด์นั่นแหละ
ใช่
ครับ
เพื่อทำให้พังผืดนั้น
ค่ะอาจารย์
คือไปทำลายนะฮะแต่
สละ
ยัง
ว่ามันจะฉีดบ่อยไม่ได้
ใช่ค่ะคุณหมอบอกฉีดบ่อยไม่ได้
ถ้าฉีดบ่อยมันก็ทำลายเนื้อปกติเราด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
อืม
บางทีก็อาจจะต้องใช้การผ่าตัด
ผ่าตัดที่เลาะพังผืด
ใช่ค่ะ
ก็เลาะพังผืดออกค่ะ
ค่ะ
ของคุณจ๋าเนี่ยหมอบอกต้องเลาะละ
ใช่ค่ะ
แล้วเลาะไหมฮะ
ซึ่งไม่ค่ะ
ทำไมอะฮะ
มันคือเราคิดว่าตรงนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะมาเป็นปกติเนี่ย คิดว่าคงยาก
อันนี้คิดเอาเอง
ที่ ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ในทางการแพทย์จริงๆแล้วเลาะแล้วมีผลอะไรไหมฮะข้างเคียง
ก็ฝีมือหมอเขาก็เก่งอะนะฮะเขาก็จะเลาะโดยไม่ให้เส้นประสาท
อืม
injure คือเส้นประสาทไม่บาดเจ็บ
อื มอืมอืมแต่ว่าต้องมีการพักฟื้น
นะฮะ แต่ว่ามันก็ อ๋อ พักมันก็พักฟื้นอ่ะก็นิ้วตรงนั้นมือตรงนั้นก็จะต้องพักไปสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ฮะ
อืมแต่ก็ไม่ผ่าได้ดีกว่านะ
ค่ะ
ก็ถ้าไม่ผ่าได้มันก็น่าจะดีกว่าไม่เจ็บตัวไงฮะ
ใช่
ซึ่งคุณสาคิดอย่างนั้นแน่
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็คงต้องกลับไปทำงานเหมือนอย่างเดิมอีกถ้าเรายังคิดที่จะทำงานวิจัยมันก็มีโอกาสกลับมาเป็นอีกเหมือนเดิมเหมือนกันค่ะ
เออ เริ่มค้นหาวิธีอะไรฮะ
เออน่าจะเกิดจากที่อีกอันหนึ่งก็คือดิฉันเป็นโรคหัวเข่าเสื่อมอันนี้เป็นอันนี้ที่ได้ผลด้วยจากมือด้วยนะคะก
เรียน็ข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
อันนี้ไปตรวจไหมฮะ
ตรวจแล้วก็หมอเอ็กซเรย์ทั้งสามด้านปรากฏว่าด้านซ้ายเนี่ยคือมันจะมีหมอนรองกระดูกเข่าใช่ไหมคะอาจารย์มันจะสึกแล้วก็มันจะไปเกยกันแล้วซึ่งมันจะทำให้เราปวดเวลาเราเดินขัดแล้วก็ด้านขวาเนี่ยด้านในเนี่ยค่ะมันจะสึกไปแล้วหมอบอกว่าโอกาสผ่าตัดเนี่ยมีแน่ๆ เออเราก็ถามว่ามันมีวิธีไหนไหมที่จะชะลอตรงนี้ได้ก่อน หมอก็บอกว่ามันก็มีวิธีเดียวคือคุณต้องเลิกวิธีพฤติกรรมการทำงานซึ่งเดินมากยืนมากซึ่งเราบอกว่าตรงนี้เราคงเลือกไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นอาชีพของเรา
โอ้ โอ้แสดงว่านอกจากนิ้วล็อกพังผืดข้อเข่าเสื่อม
หมอ ใช่ค่ะ
ล้วนแต่เกิดจากการทำงานทั้งสิ้น
ใช่ค่ะถ้างั้น
เอาอย่างนี้ผม
เลย
สันนิษฐานอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ซึ่งคุณสาเชื่อว่าเป็นอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วยังไงฮะ
ก็
ผ่าก็ไม่ผ่า
ผ่าไม่ผ่าก็หมอบอกว่าถ้าคุณยังไม่ผ่าตอนนี้มันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือฉีดยาเนี่ยมันเนื่องจากว่ามีการฉีดยาบ่อยก็สเตียรอยด์นั่นแหละอาจารย์ก็ คุณหมอก็ให้กลูซามีน ซึ่งมันก็จะเป็นตัว
กลูโค
กลูโคซา
หนึ่ง
กลูโคซา
มีน
ใช่คล้ายๆเป็นตัวอิลาสติกที่ให้เข่าเรา
มีน
อ่าฮะ
ยืดหยุ่นได้ตรงนั้นอะชะลอไปก่อนแล้วก็ให้ลดพฤติกรรมการทำงานตรงนั้นลง ซึ่งก็ระยะแรกเนี่ยเราก็ทำบ้าง
ครับ
ก็ลดพฤติกรรมบ้างก็ทานกลูซามีนแต่ก็ มีอยู่วันหนึ่งอ่ะก็ข้างบ้านนี่แหละเขาทานบีมแต่เขาก็ไม่ศรัทธาหรอกเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แบบค่อนข้างดื้อ
อืม
แล้วแฟนเขาก็คุณก็เนี่ยเขาก็ว่าดีมันก็เป็นผลไม้เป็นผักธรรมดามันไม่มีผลข้างเคียงแต่ว่าผู้ชายอ่ะคือจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆเขาบอกไม่เอาแฟนเขาโมโหบอกถ้าคุณไม่ทานสองสามพันเนี่ยฉันจะไปโยนทิ้งข้างบ้านเลยทีเนี้ยแต่แล้วเขาด้วยความเสียดายเขาก็เลยมาทานปรากฏว่าจากที่เขาไม่สามารถที่ขึ้นไปเดินบนขึ้นชั้นสองได้เนี่ยเขาเดินได้ดีเสร็จแล้วเขาไม่กล้าไปบอกแฟนเขาแล้วว่าไปซื้อใหม่เขาใช้วิธีไปบอกลูกว่าไปซื้อให้พ่อใหม่ทีได้ไหมเดี๋ยวแม่ด่าอีกเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยไม่ยอมทานเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ย
ครับ อืม โอ้โห
ทำไมล่ะเราไม่ลองบ้าง
เออผมอยากเชิญแขกท่านนี้มาจังเลยนะ
<laughs> เราก็เลยเขาก็เอาโบรชัวร์มาให้บอกว่าลองทานดูเสร็จแล้วตอนนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะไปซื้อที่ไหน
<laughs> อืม
ก็เขาบอกว่ามีที่เดียวที่เอสพนาดเราก็บอกว่าเราไม่อยากไปเลยสุขภาพขนาดนี้ก็พยายาม search ทางอินเทอร์เน็ต กูรูทางเราเนี่ย
อ่า
Google น่ะก็หาว่าคนที่ใกล้ที่สุดอะตอนนั้นคือใครเสร็จแล้วก็ไม่เจอก็เลยโทรมาที่ศูนย์ที่ศูนย์ก็จะเจอคุณจิราภาเนี่ยค่ะที่อยู่อุดมสุขที่ใกล้เราที่สุด ก็เป็นโชคดีที่เราไปถึงปุ๊บเราก็บอกว่าคุณจิขอบีมสีชมพูหน่อยคุณจิบอกคุณสาเป็นอะไรทำไมซื้อสีชมพูบอกว่าพี่เป็นปวดเข่าแล้วคนข้างบ้านเขาทานได้ผลจริงๆคุณจิอ่ะก็มีปัญหาสุขภาพแล้วด้วยจิตใจที่ดีของคุณจิอะค่ะคืออยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีตรงนั้นคือจุดสำคัญของคุณจิแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็ได้ช่วยจริงๆนะคะ
อืม ครับ
ก็ทานมาตลอดตอนนั้นก็
สูตรสีชมพู
ใช่ค่ะ
กินยังไงฮะ
ก็ตอนแรกเนี่ย ก็เหมือนแบบอยากลองด้วยอะลองของอะว่าดีจริงหรือเปล่า
พิสูจน์
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย search อินเทอร์เน็ตนะคะดูประวัติอาจารย์แต่ละท่านแล้วก็ดูคือผลไม้เนี่ยแน่ๆเนี่ยคือมันไม่มีผลข้างเคียงแน่ๆคือเราเป็นนักวิทยาศาสตร์อาจารย์ต้องเข้าใจนะว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีการพิสูจน์นะคะก็ผลข้างเคียงเนี่ยสเตียรอยด์เนี่ยไม่มีแน่ๆเพราะอาจารย์ต้องมีการกำจัดตรงนี้แน่นอน
อ่า นะฮะ ผมว่าก่อนกินต้องมีไปแยกสารประกอบอะไรอยู่ในนี้ของอาจารย์เนี่ย
คงยังไม่ถึงไป GC หรืออะไรพวกนั้นนะอาจารย์ยังไม่ถึงกับแย่ขนาดนั้นนะคะอาจารย์
เออ เพราะไหนเป็นนักทดลองแล้วเนี่ย็
ก เหมือนลองอ่ะก็ทานเลยเช้ากลางวันเย็นกูสมีนตรงนั้นตัดทิ้ง เพื่อพิสูจน์ด้วยค่ะ
อืม
คือเราต้องพิสูจน์ด้วยตามนักวิจัยของเราด้วยนะตรงนั้นก็ตัดกูสมีน จากการที่ทานไปประมาณ1อาทิตย์ไม่10 วันค่ะ คือจากการที่ว่าไม่สามารถที่จะนั่งคุกเข่าได้ นั่งคือใส่กางเกงเหมือนที่คุณเขาว่าน่ะก็คือจะยืนใส่กางเกงยืนขาเดียวเงี้ยไม่ได้เลยค่ะคือต้องนั่งเก้าอี้โถส้วมเป็นที่ใส่กางเกงของเราตรงนั้นค่ะ
ไม่ได้ อ่าฮะ อืม
ก็นั่งคุกเข่าไม่ได้ซึ่งตรงนี้เราเป็นทุกข์ใจมากเพราะว่าชอบไหว้พระ ก็ตอนหลังนี้เรามีความรู้สึกว่าเวลาจะไหว้พระนี่ต้องยืนเหยียดขาแต่พอหลังจากทานตรงนี้ไปแล้วเนี่ย นั่งพับเพียบได้เรารู้สึกดีใจมากตรงนี้คือเป็นสิ่งจุดประกายที่ว่าเฮ้ยเรานั่งพับเพียบเรากราบพระได้แล้วนะอะไรได้แล้วตรงนี้ค่ะจาก10วันตรงนั้นนะคะก็
อืม อ่าอย่างแรกเลยที่เห็นอ่าฮะ
แสดงว่าโอเคแล้วล่ะบีมอ่ะเพราะว่ากูสมีนนี่เราตัดแล้วมันเป็นผลจากบีมสีชมพูตรงนี้จริงๆจากนั้นก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆก็จาก4 3มื้อก็เหลือซด2มื้อก็คือเป็นเช้า
อ่าฮะ
กับ ก่อนนอนค่ะปัจจุบันก็ยังทานอยู่
แล้วนิ้วล็อก
นิ้วล็อกดีขึ้นมือชาหายไป ก็จะมีเหลือแต่นิ้วก้อยอ่ะจะก็ยังมีอยู่บ้างแต่ว่านิ้วอื่นๆนี่โอเคแล้ว
พฤติกรรมไม่ได้เปลี่ยนแปลง
พฤติกรรมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะเพราะเราต้องทำ research
ยังทำงานเหมือนเดิม
ค่ะทำมาเหมือนเดิมค่ะ
แต่หัวเข่าดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
นิ้วล็อกดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ล็อกแล้วหรือว่าอาการชาดีขึ้น
ไม่ อาการชานี่หายแล้วดีขึ้นเกือบจะ
อ๋อ
ตีซะว่าปันเนี้ยน่าจะประมาณ 80% ก็ถือว่าดีเลยค่ะจากเดิมนี่เหมือนกับว่าเราเอามือไปจับน้ำแข็งแช่อยู่แล้วก็ชาคือเวลาเรากำน้ำแข็งนานๆเนี่ย
อืม ครับ
มือเราจะชามากอาการจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะคุณต้น
อืม อาจารย์ครับกลุ่มโรคคล้ายๆกันไหมฮะนิ้วล็อกกับหัวเข่าเสื่อม
อาการอักเสบ
อืม
ครับเมื่อเราลดอาการอักเสบมันก็ลดหมดนะ
ก็คือผลของสีชมพู
สีชมพูครับก็ลด สาร3ตัวที่เม็ดเลือดขาวหลั่งเยอะไป
ครับ
นะฮะก็คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 ที่อยู่บนจอนี่นะครับ อันนี้คือ ระดับที่เราวัดได้จากคนที่กินแคปซูลแป้ง 15 วัน วันละ 4 แคปซูลนะครับ แล้วระดับที่เราวัดได้จากคนที่กินแคปซูลสีชมพู แค่นี้เอง 10% 70% แล้วก็ 50% เพราะฉะนั้นคนที่มีตัวนี้สูงเมื่อกินแคปซูลถึงวันที่ 15 มันลดลงไปทุกคนแน่นอน วันที่ 15 ทุกคน
ครับ
วิทยาศาสตร์จะไม่โกหกทุกคนจะสัมผัสถึงประสิทธิภาพมันได้ ไม่มากก็น้อย
อาการที่จะเจ็บก็หายไป
ใช่ครับใช่ครับ
การที่รู้สึกชา
ก็มันก็ร่างกายมันก็สัมผัส
ระบบประสาทมันก็ดีขึ้นมันก็รับรู้ได้ใช่ไหมฮะอย่างกรณีของคุณสาเนี้ยยังต้องทำงานเหมือนเดิม
ปรับตัวมันเอง ครับ ครับ
ต้องกินสีชมพูไปเรื่อยๆหรือเปล่า
กินจนกระทั่งรู้สึกว่ามันไม่เจ็บแล้วนะฮะ
ค่ะ
เออเอาล่ะครับขอบคุณมากครับคุณสาครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ